ความสําเร็จแค่คําเดียวแต่ทําไมยากจังคุณว่าไหมเพราะความสําเร็จไม่เคยสนใจวิธีการที่คุณจะเดินทางเข้าไปหามันไม่สนใจว่าคุณจะยุ่งยากลําบากแค่ไหนจะล้มจะลุกกี่ครั้งมันไม่สนใจไปถึงให้ได้เป็นพอไปไม่ถึงหรือพอแล้วหรือได้แค่นี้มันก็เรื่องของคุณนี่แหละความสำเร็จ แต่ข่าวดีก็คือวันนี้ผมมีสมการง่ายๆของความสำเร็จด้วยการเอาความสำเร็จเป็นตัวตั้งแล้วลงมือทำแค่นี้และครับสมการง่ายๆของความสำเร็จแต่หลายคนคงจะแย้งว่าทำอย่างเดียวไม่ได้การันตีถึงความสำเร็จมันก็ใช่ครับถ้าคุณทำแล้วผลลัพธ์ที่ออกมายังไม่สำเร็จผมเสนอว่าให้คุณยกกำลังเรื่อยๆเข้าไป ทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆรืทำยกกำเรื่อยเรื่อยทำต่อไปเรื่อยๆรืทำต่อไปเรื่อยเรื่อทำต่อไปเรื่อยๆืยๆจนกว่าจะสำเร็จ